เหมือนกับขอความเห็นครับ
เรื่อง มีเรื่อง ความขัดแย้งเพื่อนบ้านอยู่
ใช่ใช่
เราต้องให้การสนับสนุน เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจนะครับที่ ให้กำลังใจเขาเยอะๆนะครับ
ท่านนายกครับได้รับรายงานเรื่องกัมพูชาใช้โดรนพลีชีพได้กำชับอะไรเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน
ทางฝ่ายกองทัพเขารับทราบเขามีแผนเผชิญเหตุของเขาอยู่แล้วครับแต่เราต้องให้กำลังใจเขาเยอะๆนะครับ อย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์การทำงานใดๆของพวก
กัมพูชายังไม่ได้ติดต่อมาเจรจาใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่ได้ติดต่อหรือว่าเราไม่เจรจาท่านนายก
เมื่อวานตอบแล้ว เราตอนนี้อย่าไป ปล่อยให้ ตอนนี้เราดำเนินการในสิ่งที่เราควรจะต้องดำเนินการแล้วประเทศไทยเราได้
ท่านนายก
แสดงความเป็น ประเทศไทยให้กับผู้ที่คิดไม่ดีกับประเทศเราได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้กำลังใจกับ ผู้ที่กำลังปกป้อง อธิปไตยแล้วก็แผ่นดินของเราดีกว่านะครับ
ท่านนายกหมายความว่าเราจะตอบโต้จนกว่าเขาจะไม่มีกำลังตอบโต้เรากลับมาถูกไหมครับท่านนายก
จะไม่มีเหตุการณ์ เหมือนในอดีตที่ทหารกำลังดำเนินการแต่มีเสียงไปขอให้ทหารหยุดอะไรตรงนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
เราจะดำเนินการตามที่เสทบบอกใช่ไหมครับคือทำให้สิ้นสภาพ
ไม่มีครับไม่มีครับตอนนี้หยุดไม่ได้แล้วครับ
ท่านนายก ค่ะ
นะครับ ตอนนี้หยุดไม่ได้แล้วครับ ให้คำมั่นสัญญากับกองทัพแล้วครับว่ากองทัพ ดำเนินการตาม การแผนการที่ได้ คิดการกันไว้ได้อย่างเต็มที่นะครับรัฐบาลให้การสนับสนุนทุกรูปแบบ
จนกว่ากองทัพจะสิ้นสภาพใช่ไหมครับของกัมพูชาครับ
กองทัพเขาครับไม่ใช่กองทัพเราครับ
ตัวสมเด็จฮุนเซน
กองทัพเราไม่มีวันสิ้นสภาพครับ
สมเด็จ